เพื่อนๆเราก็เก็บยอดสะเดาไป ไปลวก อ่า แช่แข็งไว้นะจ๊ะ เราจะเลือกเลือกเอาแต่ที่เป็นยอดขาวๆนะ เราก็เคยกินทั้งสองสีแล้วนะ แต่ว่ามีผู้รู้บอกว่า สีก้านสีดำๆอะไรมัน กินไม่ได้นะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เราก็เราก็ชอบกินสีนี้อยู่แล้วเนี่ย สีขาวเนี่ยจ้ะ นี่นะจ๊ะสะเดา หาเก็บผัก หลังเลิกงานอุ้ยนี่ยอดดูดิเพื่อนๆอุ้ยสะออนนะจ๊ะ มันก็คือต้นโอ๊กเอ้ยต้นเอียก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อัส พูดผิด <laughs> ต้นอัสนะจ๊ะ เราสีนี้จ้ะ เดี๋ยวเราไปลวกแช่ไว้สักสองถุงจ้ะ เอาออกมากินก็ยังขมอร่อยอยู่ สำหรับคนที่ชอบกินขมๆเนาะ เราก็เก็บอันนี้นะ สีนี้เราไม่ได้เก็บไปกินนะจ๊ะ ก้านมันเห็นปะ เราเก็บแต่สีขาวๆเนี่ย เพราะตรงนี้เยอะอยู่นะจ๊ะ เป็นดงเลยตรงนี้เนี่ย เนี่ยสีนี้เราก็ไม่เคยกินนะเพื่อนๆเห็นปะ เราก็สามารถเราก็เลือกกินสีนี้สีขาว นี่นี่ นี่นะจ๊ะ สีขาวนี่นะ นี่กินได้ มันก็ขมทั้งสองอันแหละ แต่ว่าเราชอบกินสีนี้ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ จะเอาไป เอาไปลวกแช่แข็งไว้สักสองถุงก็พอแล้วจ้า ยอดนะ นี่ นี่อันนึง ได้อยู่ นี่ได้อยู่จ้า งามนะ นี่จ้ายอดขาวๆ อันนี้ปลอดสารแถวนี้นะ <laughs> อยู่ในป่ากระเทียมนี่แหละจ้ะ นี่นะ คน นี่นะจ๊ะ อืม นี่เลย งามเลยจ้ะ ถ้าคนชอบกินผักนะ นี่ยอดหนึ่งจ้ะ อืม นี่จ้ะ สำหรับคนชอบกินผักจ้า เดี๋ยวเขาก็แตกอีก แต่ว่าถ้ามันโตเดี๋ยวเขาก็ตัดทิ้งจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ เราก็ได้แล้วเนี่ยไปลวก ลวกไว้กินตอนหน้าหนาว